สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสี รวมกับ เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเสนอการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลก WBC ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร สดจากบริเวณสนามกีฬาของโรงงานไม้อัดไทยนะครับอยู่ที่ถนนสรรพวุธเขตบางนากรุงเทพมหานครนี่คือคู่แรกของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ วันชนะก็ถือว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ของกรุงเทพมหานครสีเสื้อมีนะโยธินนะครับ ก็จะต่อยพิเศษกับนักชกจากรัสเซียครับหรือว่าหมีขาววลาดิเมียร์ ลิกเคนนะครับ เริ่มยกแรกแล้วครับ
มาเริ่มยกหนึ่ง คู่แรกวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงก็คือวันชนะ มีนะโยธิน น้ำเงินวลาดิเมียร์ เลคเคนจากรัสเซีย 124 ปอนด์มวยมีนะโยธินนี่ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าบูตลอดบูตลอดเลยทีเดียวมาดูว่ารายนี้บูหรือไม่บูครับ
ก็วันเฮงเป็นต้นแบบของเด็กรุ่นหลังแล้วครับตอนนี้ทุกคนก็อยากจะเป็นวันเฮงกันหมดแล้ว
พูดถึงวันเฮงครับเพิ่งป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกไปอย่างสวยสดงดงามเลยครับทีนี้เรามาดูรุ่นน้องร่วมค่ายที่วันเฮงครับวันเฮงเขาการันตีเลยครับว่าคนนี้ครับวันชนะ เรียกว่าอนาคตนี่แชมเปี้ยนโลกแน่นอนแต่ว่าตอนนี้อาศัยการสร้างกระดูกประสบการณ์ไปก่อนครับ
จากวันนี้แล้ววันที่1มีนาแล้วครับนั่นจะเป็นโปรแกรมใหญ่ของช่อง 7 และเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งครับ2 ชั่วโมงครึ่งจาก ลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นศึกมวย CP เฟสมาร์ทและคาราวาน CPF น็อกเอาท์ครับ แชมป์ของสมาคมมวยโลก WBA แชมป์105 ปอนด์ครับป้องกันแชมป์ครั้งที่2กับนักชกจากญี่ปุ่นครับชื่อโกโอไดระวันที่1มีนานะครับถ่ายทอดสด2 ชั่วโมงครึ่ง
มาดูบนเวทีนะครับนักมวยของเราก็เป็นฝ่ายเดินตลอดเลเคนจากรัสเซีย มวยซ้ายด้วย เราก็เป็นฝ่ายเดินอัดเดินบี้ตลอดวันนี้ทีมงานมาเพียบเลยทีเดียวของมีนะโยธินเป็นมวยประเภทบูบูตลอด
ไม่ต้องห่วงครับภายใต้การสนับสนุนของคุณบุญเอกมีนะโยธินครับประธานบริหารของตลาดศูนย์การค้าโชคชัย 4 สนับสนุนมาตลอดครับทั้งเอกประชามีนะโยธินวันเฮงมีนะโยธินดังระดับโลกไปแล้วมาดูคนนี้วันชนะ
สำหรับโปรแกรมในวันนี้ก็ ต้อง ขอบคุณสามแม่ทัพใหญ่นะครับท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครพลตำรวจตรีประสบโชคพร้อมมูลเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขันกราบขอบพระคุณท่านประธานกิตติมศักดิ์ครับหม่อมราชวงศ์จิรคมกิติยากรคุณชยภัทรมหาวรสิทธิกุลและคุณชูชีพตรีโภคา เริ่มจะโดนแล้วนะครับสำหรับรัสเซีย หมดยกหนึ่งก่อนครับ ชมภาพช้านะครับผลงานยกแรกของวันชนะมีนะโยธินกับวลาดิเมียร์คิทเช่นนะครับ ริกเช่นนะครับริกเช่น โดนหมัดนี้ครับขวาแล้วตามด้วยซ้าย ถึงสุดลงไปแต่ไม่ถึงกันนับนะครับชมต่อนะครับยกที่2ขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับ ประธานฝ่ายปฏิบัติการของ CP
มาเริ่มยก2นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมทางไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิแล้วก็อย่าลืมว่า บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจะจองไฮลักซ์รีโวแล้วก็นึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ21 สาขาแล้วก็รับประกันเข้าศูนย์ซ่อมฟรีถึง8 ปีนะครับมีถึง19 แห่ง19 แห่งนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
ครับ รัสเซียทำท่าจะหวาดหวาดแล้วนะครับ ทำท่าจะออกแนววิ่งแล้วนะครับ มาแต่ว่าหน้าตานี่ หล่อใช้ได้เลยครับ
ในอดีตนี่ถ้านึกถึงครับหมีร้ายจากรัสเซียนี่แฟนๆมวยชาวไทยน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีครับเจ้ายูริอาบาชาคอฟอดีตเจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกหรือว่าเบอร์หนึ่งเลยครับในรุ่นฟลายเวท แฟนเนี่ยแหละครับหน้าตาสไตล์แบบเนี่ยออกแหมออกจีนๆนิดๆเขา
นี่แหละครับในอดีตก็คู่ปรับของฉัตรชัยนะฉัตรชัยเพชรดีอะคาเดมี่ของเรานี่แหละ
ครับ นี่
อยู่ในอาบาชคอฟนะครับมาดูรัสเซียรายนี้น้ำเงิน
หน้า
คือ
เป็นเจ้าชกผิวสีขาวนะครับเนียนทีเดียวแต่ว่าตอนนี้หน้าใกล้จะเป็นสีชมพูแล้วครับ
ตอนนี้ครับวันชนะเรียกว่าเดินบทเดินเบียดตั้งแต่ยกแรกเลยครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณครับคลองสวนภูรีสอร์ทครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยทวินสเปเชียลครับโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ ตามมาด้วยโอเค20ครับสินค้าราคา20 บาทแล้วก็ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่รับจัดงานอีเวนต์ทั่วราชอาณาจักร
ไปบนเวทีนะครับเป็นฝ่ายไล่ตลอดนะครับของเรา วันชนะมีนะโยธินกับลิกเฮนจากรัสเซีย
ออกข้างๆได้ไวนะครับสายตาดีครับ ยกนี้ผลงานดีขึ้นนะครับวลาดิเมียร์
หมัดหน้าดีครับวันชนะเนี่ยแหละครับมายับแม่นยับแม่นอ้าว
เดินต้อนตลอดเอาปลายยกเอาหมดยกก่อน
นะครับ โดนซ้ายเราโดนเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่ นี่เนี่ยแหมเป็นซ่อนหน้าเลยนะครับซ่อนหน้าใต้แขนครับ ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับเดินทางมาถึงแล้วกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ และก็ผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดผลิตภัณฑ์5ดาวคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้าบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดและคุณชัยสิทธิ์พิสารก่อสกุลหรือเฮียหมูนะครับ CEO ของไทยเสียงยนต์กรุ๊ปผู้นำรถเกี่ยวข้าว สู่อาเซียนนั่นก็คือบริษัทไทยเสียงยนต์การเกษตร
ยก3มาลุ้นบนเวทีเลย เดินตลอดนะครับวันชนะกับคิเช่นจากรัสเซียมารูปร่างพอกันเลยของเรานี่เข้มกว่านิดนึง วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับทั้งหมด 21 สาขาจะจองไฮลักซ์รีเวอร์หรือว่าทุกรุ่นของโตโยต้าแล้วก็นึกถึงไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์รับประกันเข้าศูนย์ซ่อมเครื่องนะครับถึง
แม่ โอ้
8 ปีมีทั้งหมด 19 แห่งนะครับจากเคมอเตอร์
วลาดิเมียร์ โยกชุดโยกหลบชุดนี้มีเสียงฮาครับ
โชว์สายตาเลยครับนักชกจากรัสเซียมาวันชนะนี่แหละครับแสดงให้เห็นแล้วครับของเรานี่มีความนิ่งนิ่งพอสมควรเลยทีเดียวมาเจอลูกมั่วเจอลูกมั่วไม่งงไม่งงเอ้า
บริเวณด้านหน้าของวลาดิเมียร์นั้นเรียกว่าแดงเต็มพื้นที่แล้วนะครับ
อ้าวต่อยลำตัวก่อนต่อยลำตัวให้ขาตายจะได้หนีไม่ออกคิเช่นรัสเซียซ้ายแม่แต่ว่าหน้าตาแดงก่ำไปแล้วของเราใช้ได้เลยรูปร่างดีมากอายุอานามก็น้อยแล้วก็มีนะโยธินนี่ไม่ต้องห่วงเลยทะเลาะอย่างเดียวทะเลาะไม่เลิกด้วย
เอาละครับขวาตรงเริ่มจะแม่นแล้วนะครับ ขวาตรงเริ่มจะแม่นครับจับตาดูครับขวาตรงของวันชนะ
ฟันยางชักจะคับปากแล้วครับนักชกจากรัสเซียแม่ก็เป็นไปได้ครับสภาพอากาศของเรากับบ้านเขานี่มันต่างกันพอสมควรทำให้ระบบหายใจเริ่มจะมีปัญหาหรือเปล่าวันชนะ
ดูนะครับว่าวลาดิเมียร์นั้นบ่ออยู่ไหนครับลำตัวหรือเปล่าเพราะว่าสังเกตว่าเขาจะแนบนะครับเอาแขนแนบลำตัวเพื่อไม่ให้ต่อย โชว์สายตาอีกแล้วครับ
ดูดิ
โชว์สายตาอีกแล้ว
หลบก่อนหลบก่อนเลยหลบให้เห็นก่อนหมัดยังไม่มาหลบก่อนหลบให้ดูก่อนนี่จะหลบได้ขนาดนี้เอาวันชนะยังคลำเป้าไม่ถูกนะครับเป็นฝ่ายเดินก็เช็คเอา ออกไปอีกแล้วคิเช่นจากรัสเซียเอาต่อยภูมิต่อยภูมิเอาเล่นลำตัวเล่นลำตัวเอา
น่าจะได้ผลแล้วนะครับลำตัว
ตามแล้ว
เห็นแล้วนะครับว่าลำตัวนั้นน่าจะมีปัญหาแล้วสำหรับวลาดิเมียร์
ทำให้ตอนนี้น่าจะหนีช้าแล้วครับตอนนี้โดนลำตัวเข้าไปเยอะๆอยู่ในช่วงปลายยกมาวันชนะ หมดยกก่อนครับหมดยก
ภาพช้านะครับผลงานยก3โดนลำตัวแล้วมีปัญหาแล้วนะครับสำหรับวลาดิเมียร์ แต่ว่าสายตาดี footwork จังหวะขาเร็วอยู่ครับแต่เชื่อว่า ยกต่อไปนี้ยก4น่าสนใจครับจบหรือไม่จบนะครับนี่คือแฟนกีฬาส่วนหนึ่งนะครับเข้ามาชมมาเชียร์รายการของเราในวันนี้นี่ก็คือศึกยอดมวยโลก WBC ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยกรุงเทพมหานครนะครับ ขอบคุณนะครับบริษัทโกมิสโปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนพิมพ์เสนน้ำตราโปยเซียนบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีคิงคอบราคริวซิลสีโปลีน่าคุณทรงวิทย์คุณขจรศักดิ์ศักดาพงษานุรักษ์และโซดาร็อกเมลเทนเครื่องดื่มตราช้าง
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดทั้งไก่ย่าง5ดาวแล้วก็นมสดเมจิด้วยพร้อมกันนี้นะครับก็สมกหลีท่านคุณเจ้าตราแปรงสีฟันคู่ แล้วก็ซีลีน่านะครับซีลีน่าอย่าลืมว่าจะจองไฮลักรีโวหรือว่าทุกรุ่นของโตโยต้าแล้วก็ไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์21 สาขานะครับเข้าศูนย์ซ่อมรับการฟรีถึง8 ปีด้วยแล้วก็มี19 แห่ง
ครับหายห่วงครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับตอนนี้ยังหนีเร็วอยู่ยังหนีเร็วอยู่ครับนักชกจากรัสเซียและสำหรับแฟนๆกีฬาคอมวยไทยครับอย่าลืมครับ วันนี้แหละครับวันนี้ในช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเรามีมวยเงินแสนนะครับให้แฟนๆได้รับชมกันครับก็จากทีมงานเพชรยินดีแหละครับมีการชิงแชมป์ถึง2คู่ก็คือแสนสนเอราวัณจะชิงแชมป์ในรุ่นฟลายเวทกับอีเซวอวันชัยจอมน็อกเอาท์จากประเทศญี่ปุ่นและยังมีมวยชิงแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่กับศักดิ์สงครามพบธีรธรรมโอ้แต่ตอนนี้บนเวที
ไม่ได้ต้องไล่ต่ออย่างเดียวแล้ววันชนะ โอ้โห
ก็บีบพื้นที่นะครับวันชนะพยายามบีบพื้นที่ ให้เล็กลงแคบลงเพื่อจะให้การหนีของวลาดิเมียร์นั้นไม่สะดวก
หน้าตาก็บอกแบบอกกันเลยทีเดียวคือยังเด็กอายุอานามน้อยทั้งคู่ทั้งวันชนะแล้วก็จากรัสเซียนะครับ วันนี้ทั้งคุณปัญญาทองไทยนะครับจากปอกุ้งเผานี่ตำนานเพลงด้วยนะครับรามคำแหง100ด้วยแล้วก็ปอกุ้งเผาเวสเกตนะครับเวสเกตที่นั่นโอ้โหน่านั่งมากเลยปอกุ้งเผาที่นั่นนะครับ
สไตล์ของรัสเซียตัวนี้ มาแบบสากลสมัครเล่นเลยนะครับ อาจจะผ่านสากลสมัครเล่นมาโชคโชนทีเดียว ดูนะครับ footwork ดีนะครับจังหวะเขา ออกข้างเพื่อนี่แหละครับ
โอ้โหไวมากเลย
ก็ต้องระวังนะครับก้มต่ำโอกาสมงกลางอากาศมี
ดูเด็ก นี่เลยครับนี่เลยครับพอโชว์ได้เยอะๆยกนี่ก็ต่อยดีขึ้นดีขึ้นน่ะวันชนะจะได้ไม่หลงด้วย นักมวยชาวรัสเซียก็ไปเร็วมากเลยทีเดียวนะดูเลยหมดยกก่อน
ผลงานยกที่แล้วนะครับ หนีเร็วขึ้นเห็นชัดเจนนะครับว่ารัสเซียยกนี้เขาพยายามก้มลงไปครับก้มต่ำเพื่อจะปิดเป้าตัวเองก็คือลำตัว มาให้วันชนะนั้นล้วงลำตัวได้ นี่พี่เลี้ยงนะครับ ท่านผู้ใหญ่หลายท่านครับเดินทางมาเป็นกำลังใจให้เยาวชนขอบคุณนะครับผู้บริหารสนามกีฬาโรงงานไม้อัดไทยที่ให้ใช้พื้นที่แห่งนี้นำเสนอผลงานดีๆซึ่งเป็นโครงการของกรุงเทพมหานครขอบคุณครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทีนะครับ จะน็อกได้หรือไม่ได้ของเราวันชนะนะครับกับนักมวยชาวรัสเซียก็ถอยตลอดเลยทีเดียวแต่ว่าไวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ปรึกษาสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับในฐานะรองประธานจัดด้วยคุณอุทัยทัพอาสานะครับอัธยาศัยน่ารักตลอดเลยทีเดียวอย่าลืมว่าจะจองโตโยต้านะครับโตโยต้าเคมอเตอร์21 สาขาโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เข้าศูนย์ซ่อมรับประกันถึง8 ปีมี 19 แห่งจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
หมัดซ้ายของวลาดิเมียร์ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ออกได้แรงแล้วก็ค่อนข้างแม่นด้วยครับแต่เขาก็กลัวขวาของวันชนะ นะครับ ดูนะครับพยายามจะใช้ 1-2 นะครับวันชนะแต่ว่าการหนีเร็วการ speed เร็วของวลาดิเมียร์ได้ทำให้ไม่ทันนะครับจังหวะถึงขาด เอาละครับโดนแล้วโดนแล้วครับโดนขวานับแล้วครับ3 4 5 6 7 8นับ8ครับนี่ครั้ง เอาแล้วครับนาทีทองมาแล้ว
ลงไม่ลงลงไม่ลง
นาทีทองมาแล้วครับ
ลงไม่ลง นี่แหละครับต้องขอบคุณดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ทาง CP นะครับไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิเอาไล่แล้วไล่ตลอดแม่แต่ว่าก็ขึ้นมาแกไม่งงนะไม่งงนะ
ครับเมื่อกี้ขวาลำตัวนี่เต็มเต็มเลยครับเกินจะทนครับหล่นไปให้โดนนับแต่ว่าตอนนี้ชักจะหายจุกหายจุกหายเสียดแล้วตอนนี้ยังประคองตัวอยู่ครับอยู่ที่วันชนะแล้วครับยกนี้เก็บได้ไหม
บีบพื้นที่ให้แคบนะครับ ตัดกำลังครับโดยการต่อยลำตัวเลยครับแล้วจะทำให้หนีได้ช้าๆนะครับ
ของเราได้นะครับกำลังดีกล้าต่อยแต่ว่าเบสิกการชกต้องปรับไปเรื่อยนะครับเพราะว่ายังใหม่อยู่วันชนะมีนะโยธินนะครับต้องขอบคุณบุญเอกนะครับมีนะโยธิน ก็เจ้าของตลาดโชคชัยนะครับโชคชัย4
นี่ก็ถือว่าเป็นเยาวชนเป็นเพชรรุ่นใหม่ของ
โอ้
ลงอีกแล้วครับครั้งที่2โดน2นับเลยครับยกนี้5 6 7 8 2นับอีกทีเดียวเลิกนะครับ เวลาครับดูที่เวลาแล้วนะครับขณะนี้เวลาครับ
ใกล้
สปีดหนีแล้วนะครับ
ยังไม่ลงยังไม่ลงยังต่อย
คือคิดอยู่ในใจเท่านั้นแหละครับว่าวลาดิเมียร์ว่ายกนี้ต้องไม่โดนอีกทีครับไม่โดนจริงๆครับระฆังมาแล้ว ผลงานยก5ครับโดน2นับนะครับวลาดิเมียร์ ลิกเคน นี่นับแรกนะครับ โดน2นับแต่ว่านับที่3เกือบจะโดนอีกเหมือนกันครับเวลามาช่วยเอาไว้ระฆังดังขึ้นครับทำให้เขารอดพ้นจากการโดนน็อกในยกที่5คุณชยพัฒน์และก็แฟนกีฬานะครับ พี่น้องแฟนมอไซค์มากันเยอะทีเดียวครับที่นี่ขอบคุณบริษัทแสงไทย เมดิคอลจำกัดนะครับโทนาฟเซียนเทคอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับ PVC ท่อน้ำไทย
อ้าว ลุ้นกะนอกอย่างเดียวเลยวันนี้นะครับต้องขอบคุณทั้งสยามโซเยตี้โฮเทลรีสอร์ทนะครับคุณชัยพัฒน์พร้อมทั้งคุณชูชีพด้วยพร้อมกันนี้นะครับศรีดีน่าศรีกิงคอบราคุณทรงวิทย์ศักดาพงษานุรักษ์
ชมกันต่อครับ ยกนี้ครับ อยู่ไม่อยู่ยกสุดท้าย เห็นแล้วครับเป้านี่อยู่ที่ลำตัวครับโดนบนนี่แกทนไหวพอโดนลำตัวแล้วทำท่าเอียงทำท่าอ่อนแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับสถาบันสอนมวยไทยนะครับจรัญสนิทวงศ์34อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎนะครับพร้อมด้วย JJ มวยไทยคลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เป็นฝ่ายไล่ตลอดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณปัญญาทองไทยด้วยเลยทีเดียวจากปอกุ้งเผาอยู่ที่รามด้วยนะครับแล้วก็ปอกุ้งเผาเวกเกตด้วยนะครับบรรยากาศสุดๆเลยทีเดียว
ใช้ความเร็วนะครับ ช่วยตัวเองให้พ้นจากการถูกน็อกในการชกในวันนี้โดนไป2นับคะแนนไม่ต้องห่วงแล้วนะครับคะแนนนั้นไปไกลแล้ว2นับนั้น4แต้ม อยู่ที่ว่าการชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคือน็อกนั้น วันชนะจะทำได้ไม่ได้
เรื่องเบสิกกระดูกในเชิงแบบมวยสากลสมัครเล่นแหละครับฝ่ายน้ำเงินนักชกจากรัสเซียครับเจ้าวลาดิเมียร์ ลิเคนแต่ว่าวันนี้ครับเจอบทเจอเบียดหนักๆเข้าไป ทำท่ายุบโดนลำตัวแล้ว ไม่ไหวครับ
เป็นมวยที่ใช้ footwork ได้ดีนะครับ โดยจากการออกข้างเร็วมาก ไม่ได้ต่อยครับ เขาล็อกแขนเอาไว้ น่าจะจบที่คะแนนแล้วครับ ถ้าจะน็อกนี่ต้องเน้นแล้วนะครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับรัสเซีย วิ่งแล้วครับไม่ต่อยครับป้องกันตัวอย่างเดียวแล้ว ลงจนได้ครับจับแล้วนะครับ กรรมการโบกมือแล้วครับ ยกสุดท้ายพอดีครับ ยกที่6ก็เป็นการชนะน็อกนะครับสำหรับ วันชนะ มีนะโยธิน เป็นชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกสุดท้ายคือยกที่6ครับ นาทีครึ่งประมาณนั้นนะครับลำตัวลำตัวครับ มาสุดท้าย ขึ้นบนครับ กรามซ้ายนะครับ เจอขวามาสุดท้ายครับ ส่งรัสเซีย แพ้หมดทางสู้ ดูนะครับ ป้องลงแล้วครับ พักครู่หนึ่งครับ ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลก WBC ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยกรุงเทพมหานครนะครับกราบขอบพระคุณครับท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครพลตำรวจตรีประสบโชคพร้อมมูล ขอบคุณคุณชยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลคุณชูชีพตรีโภคานะครับสามแรงแข็งขันจัดศึกนี้เพื่อเยาวชนคนกรุงเทพ ดูนะครับวันชนะขวาใช้ได้นะครับแต่ว่า รัสเซียนั้นหนีเก่งครับก่อนหน้านั้นโดน2นับแล้วนะครับยก5และสุดท้ายครับยกสุดท้ายคือยกที่6นวดลำตัวก่อนครับ ก่อนจะส่งขวาตรงเข้ากรามซ้าย ดูนะครับ นี่ช่วง2นับในยก5มาถึงยก6กลางยกครับลำตัวก่อนครับหนีไม่ออกแล้วนะครับ1 2 3 4สุดท้ายครับนี่ครับหมัดนี้ลงเลยครับ น็อกด้วยหมัดขวาเข้ากรามซ้ายนะครับปัง หมดทางสู้แล้วครับ เชิญคุณสมิงขาวครับมอบรางวัล
ขอบคุณครับคุณชัยทัศน์ครับเป็นนั้นว่าดาวรุ่งดวงใหม่ของเรานะครับวันชนะ มีนะโยธิน ชนะแบบหมดทางสู้ในยกสุดท้ายน่าติดตามนะครับรูปร่างดีมากเลย